สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้นะครับผมนำข้อมูลคาถามนต์นะโมพุทธายะมหาลาภ เป็นพระคาถาของหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ มนต์นะโมพุทธายะมหาลาภนะครับเป็น พระคาถาของหลวงปู่ศุขนะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ เป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ท่านมี พระเครื่องออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปกราบไหว้บูชามากมายมีคำสอนต่างๆมากมายให้ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้สำหรับคาถาบทนี้นะครับให้ขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นขึ้นคาถานะครับ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะอุอุนะ เตชะสุเนนะ มะภูจนาวิเวอิติ นะยะปะลังยุตเต อีกรอบนะครับอีกสักครั้งนะครับ นะโมพุทธายะนะมะพะทะ จะภะกะสะนะอุอุนะ เตชะสุเนนะ มะภูจนาวิเวอิติ นะยะปะลังยุตเต ให้ภาวนาหรือท่องนะครับ1จบ หรือ3จบหรือ9จบนะครับการสวดหรือท่องคาถานะครับยิ่งท่องมากเราก็จะมีสติมีสมาธิอย่านกแก้วนกขุนทองท่องไปเรื่อยเปื่อยนะครับให้ตั้งใจนะครับ1จบ3จบหรือ9จบนะครับ หรือให้เขียนคาถานี้ใส่ไว้ในถุงเงินหรือในกระเป๋าเงิน เงินทองจะไม่ขาดมีลาภสักการะไหลมาเสมอ หรือจะไปค้าขายที่ไหนก็แล้วแต่ จะเอาสินค้าไปขายยังที่ต่างๆก็ให้เสกเป็นน้ำมนต์นะครับใช้คาถานี้เสกเป็นน้ำมนต์แล้วปะพรมสินค้าเหล่านั้นนะครับเสกเป็นน้ำมนต์ปะพรมสินค้าเหล่านั้น ปะพรมแล้วก็อธิษฐานขอให้ขายดีมีกำไรงาม เวลาจะเจรจาค้าขายสินค้า ให้ว่าคาถานี้ก่อนจะเจรจาค้าขาย จะตกลงปรงใจกันได้ด้วยดีสำเร็จและมีกำไรงามนะครับก็เหมือนกับว่า เป็นการใช้คาถาชี้นำนะครับเราก็จะได้มีที่พึ่งทางใจแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรานั้นมั่นใจในการทำงานในการค้าขายนะครับผมบอกไว้เสมอว่าการใช้คาถานั้นผู้ใช้ต้องมีศีลนะครับอย่างน้อยต้องถือศีลห้าผู้ใช้ต้องมีศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่ออกคาถามาให้ใช้นะครับ ผู้ใช้ต้องมีสมาธิในการใช้คาถาจิตใจต้องจดจ่อแน่วแน่นิ่งอยู่กับคาถาเรียกได้ว่ามีสมาธิในการที่จะใช้คาถานะครับไม่ฟุ้งเฟ้อไม่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยให้มีจิตใจอยู่กับคาถาเขาเรียกว่ามีสมาธินะครับ และที่สำคัญเลยสำคัญมากผู้ใช้คาถานะครับ ผู้ใช้คาถาที่ได้ผลจะต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมคนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยมีสุจริตธรรมที่ดีทั้ง3คิดดีพูดดีทำดี ต้องนับถือศีลห้าต้องถือศีลห้าเป็นอย่างต่ำอย่างน้อยนะครับไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ปล้นฆ่าจี้ลักขโมยของคนอื่นมาเป็นของตนเองไม่ประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขาไม่โกหกมดเท็จหลอกลวงไม่เสพเครื่องดองของเมาหรือยาเสพติดต่างๆนะครับ นั่นคือเรียกว่าการนับถือศีลห้าการถือศีลห้านะครับและต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติถูกต้องตามหลักอริยธรรมตามขนบธรรมเนียมประเพณีจึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมคาถาที่ใช้จึงจะเกิดผลนะครับผมย้ำไว้เสมอนะครับ การใช้คาถาให้เกิดผลนั้นท่านต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ และสุดท้าย ก็ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกๆท่านที่นำคาถาไปใช้นะครับถ้ามีความตั้งใจจริงปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามที่ผมแนะนำคาถาที่ใช้ก็จะได้ผลนะครับใช้ในระยะเวลาที่สมควรนะครับคาถาก็จะได้ผลขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณสวัสดีครับ